พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผมก็มีโอกาสได้เดินทางกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับที่ จังหวัดเลยนะครับแวะมาที่สวนของคุณลุงคุณป้ามาดู นะครับผลงานที่ผมได้ทำการตอน กิ่งพันธุ์ไม้ไว้นะครับ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงก็ต้องบอกออกตัวไว้ก่อนนะครับเกษตรกรมือใหม่ฝึกหัดนั่นแหละนะฮะ ต้นชมพู่นะฮะที่ผมได้ทำตุ้มตอนไว้2ตุ้ม นะครับผลก็ปรากฏว่าตุ้มที่1ครับนี่มันอยู่ทรงแบบนี้ นะครับเนี่ยทรงแบบนี้ นอนนอน <laughs> ขนานกับพื้น ปรากฏว่าออกรากดีแต่เลือกเกินดูสิครับเนี่ย นะครับ ออกราก ใช้ได้เลยตุ้ม โดนดูดน้ำแห้งไปหมดแล้ว นะครับเนี่ย อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะฮะ กับอีกตุ้มหนึ่งนะครับอยู่ทรง แนวตั้งนะครับภาษาคนตอนกิ่งไม้บอกกิ่งกระโดงนะประมาณนี้ เท่าที่สังเกตนะครับมีรากออกมาเส้นเดียวนะครับตุ้มก็ยังไม่โดนดูดน้ำกินแห้งไป แต่มาวันนี้แล้วก็คงตัดสินใจแล้วครับตัด นะเพื่อ นำพาไปลงถุงชำไว้ก่อนรอดไม่รอดยังไงเดี๋ยวลำดับต่อไปก็ ว่าโดยเรื่องของ การลงหลุมปลูกนั่นแหละครับพี่น้องทุกท่านนะฮะ จากต้นชมพู่นะครับมาถึง ต้นเงาะบ้าง นะครับของลุงก็กำลังจะให้ผลิตผลนะครับ ทำไว้3ตุ้มนะครับมีตุ้มที่1ฝั่งทางนู้นอีก2ตุ้ม เท่าที่สังเกตนะครับ ยังไม่ออก ยังไม่มีรากออกมานะฮะ ยังไม่มีรากออกมานานแค่ไหนเนาะถึงจะออก อันนี้ตัดออก เนี่ยครับทางนี้ ยังไม่มีรากออกมาเลยนะครับ ก็ว่ากันไปเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับเป็นต้น ลำไย มาถึงต้นลำไยครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ทำไว้3ตุ้มตอน ตรงโน้นนะฮะ เท่าที่มองเห็นไกลๆนี่ก็ จะมี ออกรากดีอยู่นะครับออกรากดีอยู่ นะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ ปื๊ด นั่น นะฮะก็ ใช้ได้ ก็เดี๋ยวจะตัดลงมาแล้วก็ไปทำถุงชำต่อ อันไหนดอกตุ้มไหนรากยังออกไม่ดีก็ ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวมาตัดทีหลังนะครับผม แล้วก็มาถึงอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นลำไยเช่นเดียวกันนะครับทำไว้3ตุ้มนะฮะ เท่าที่สังเกตนี่ ตุ้มนี้ยังไม่มี นะครับรากออกมา ส่วน2ตุ้มนี้นะครับมีรากออก นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ เยอะแยะมากมายสักเท่าไหร่นะฮะสังเกตนะครับสีขาวๆนะครับอันนี้ก็มีเช่นเดียวกัน สีขาวๆออกมา ก็ด้วยระยะเวลาการที่ทำตุ้มตอนไว้นี่ก็ประมาณ2 เดือนได้นะครับ ก็ผลลัพธ์ได้ประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ตัวผมนี้นะครับ หัดทำใหม่ๆนะผลลัพธ์ที่ออกมาก็ว่าด้วยเรื่องของผลงานของมือใหม่นั่นแหละครับนะฮะ ทีนี้มาดูที่ตัดออกมารวมทั้งหมดได้4ตุ้ม4กิ่งด้วยกัน ก็จะเป็น ลำไยสองกิ่ง นะฮะ ก็ดูรากที่ออกนะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมถือว่าผลงานตรงนี้นะผมพอใจ <laughs> อันนี้ก็ชมพู่ นะครับ ได้มา2ตุ้มตอนไว้2ตุ้มก็ได้ทั้ง2ตุ้ม ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมได้ หัดลงมือทำ นะครับแล้วก็ นำมาเล่าสู่กันฟังนี้แหละครับพี่น้องทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ เกษตรกรมือใหม่นะครับพี่น้องทุกท่าน พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านนะครับว่าด้วยเรื่องของเกษตรกรมือใหม่นะฮะ สำหรับอุกฤษ ทรัพย์มีคนนี้นะครับพี่น้องทุกท่าน ที่เห็นเบื้องหน้านี้ก็คือมะนาว นะครับเป็นมะนาวพันธุ์ อะไรนะ มะนาวพันธุ์ทูลเกล้านะครับต้นนี้ก็ปลูกไว้ใน วงบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ก้นทะลุนะฮะรากลงดินไปแล้วต้นใหญ่มากนะฮะแผ่กิ่งก้านสาขา เห็นมีรอยตัดกิ่งอะไรตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับพี่น้องทุกท่าน หลายกิ่งเลยทีเดียวที่ตัดออกไป ก็คือผมได้ทำการตอนนั่นแหละนะครับก็ พอตอนเสร็จปุ๊บก็นำลง ถุงชำไว้ นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีต้น ลำไยด้วยนะเนี่ย2ต้นนี้ครับ ต้นลำไยที่ ผมได้ ตอนไว้ก่อนหน้าแล้วนำลงถุงชำเรียบร้อยชมพู่ด้วย นะครับอันนี้มะนาว พันธุ์ ทูลเกล้านะครับที่ให้ชมผ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ย ลูกยังติดอยู่นี่อยู่เลย นะครับ3ลูก นะครับ ฝั่งทางนี้ก็มี นี่ครับ อันนี้เป็น มะนาวที่ปลูกไว้ที่บ้าน ส่วน ตรงนี้ นะครับ นำพามาชม นะครับนั่นก็คือ มะนาวอีกเหมือนกัน นะครับแต่เป็น มะนาวพันธุ์ไทยพื้นบ้าน นะครับ พันธุ์ไทยพื้นบ้าน โอ้ลูก นี่ครับให้ดู ลูกเล็กๆประมาณนี้แต่ น้ำและกลิ่นนี่หอมมากเลย นะครับ อันนี้ไปตอนมาจากบ้าน คุณน้า นะครับ ตอนที่อยู่ใน ต้นที่ยังไม่ได้ตัดผมก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่หมด นะครับ ไม่ได้พก power bank ไปด้วย ก็ นำพามาแบ่งปัน ผลงานมือใหม่ให้ดูแบบนี้ก็แล้วกันนะ อยู่ในตุ้มตอนว่ารากเขาออกประมาณอย่างนี้ นะวันนี้ก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้หัดทำ ในเรื่องของการทำ ไอ้ตุ้มตอนและกิ่งชำ ทีนี้มีอันนี้หลงมาอันนึง นะครับนี่ตุ้มนี้ รากออกเยอะเลยทีเดียว เป็น อะไรนะ ลิ้นจี่ นะครับ เป็นต้นลิ้นจี่ไปเขาเป็นอย่างนี้ ก็นี่แหละครับ ว่าเรื่องของการขยายพันธุ์ไม้ ลดการซื้อว่างั้น <laughs> ลดการซื้อกิ่งพันธุ์ถ้าเรามีกิ่งพันธุ์อยู่แล้วก็ นะครับ ขยายของเราออกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าด้วยเรื่องราวของการลงมือทำการเกษตร อันนี้ก็เป็น ดินถุง นะครับ ดินถุงที่ผม นะครับ ซื้อมาเพื่อทำ ถุงชำตุ้มตอน ถุงชำผมก็ใช้ขนาด เนี่ย6x9นะครับ ขนาด 6x9 ก็ตุ้มถุงตอนก็จะออกมา อ้วนๆบวมๆใหญ่ๆอย่างนี้แหละ นะครับ <coughs> เอาละครับวันนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องของการนำมาแชร์แบ่งปันกัน นะครับการขยายกิ่งไม้พันไม้ นะฮะถ้าเกิดไปซื้อเขานี่ ตุ้มละเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเขาทำขายกัน50 บาทไหม70 บาทไหม อะไรประมาณนี้ไหม นะฮะอย่างน้อยก็ลดต้นทุนในเรื่องของ กิ่งพันธุ์ตุ้มตอนได้แล้วแหละ นะครับ อยากปลูกอะไรก็นะครับ ขยายพันธุ์ต่อเนื่องไป เอาละครับท้ายนี้ก็ ว่าด้วยเรื่องของ ผลงานมือใหม่ <laughs> นะครับพี่น้องทุกท่าน สามารถแบ่งปันนะครับ แสดงความคิดเห็นแนะนำอุกิจได้นะฮะมือใหม่ว่าด้วยเรื่องของการทำเกษตรนะครับ พี่น้องทุกท่าน ท้ายนี้เอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม